กับวันนี้พิธีมอบรางวัล
รางวัลพ่อเนาะ รางวัลอยู่ทางไหนหา
ประกวดกระทง
อาเจอครับรางวัลมาตั้งเทเลยครับ นะครับผลการประกวดคะแนนนะครับของนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตลอดชีพตำบลบ้านดูหรือว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอ้ในเริ่มจากที่หนึ่งไปเลยนะ
มันแบ่งกัน
ปกติที่หนึ่งนี่มันจะปิดท้ายเลยนะ เอาชมเชยกันเดี๋ยวอาจารย์สุรวุฒิอาจารย์กลับมานั่งก่อน ยังไม่ถึงคิว ครับ เจออาจารย์วิทยาศรีจันทร์ ครับ เอาตามที่นี่ครับเอาตามที่แจ้งมา อาชมรมนี่ไปสมัครที่ส่งที่ไหนครับส่งที่อาจารย์ธนศักดิ์ครับ เออครับมาส่งนะครับอาจารย์ เอาไปนี่ส่งที่อาจารย์ธนศักดิ์นะครับเออ
จะได้ไปแยก
โอ้อันนี้มันใบเปล่าเอง นะครับรางวัลชมเชยก่อนนะครับ รางวัลชมเชย ที่ห้านะรางวัลชมเชยมีสองรางวัลชมเชยรางวัลแรกนะครับ ได้แก่กลุ่มที่ กลุ่มที่สามอ่าเชิญไปแทนกลุ่มที่สามครับรับรางวัล ยังตะลึงดูอ่ะเฮ้ยทำไมผมได้ทีหนึ่ง คือกรรมการที่ผมแจ้งว่ากรรมการกลุ่มละหนึ่งคนเป็นตัวแทนแล้วก็มีกรรมการกลางคนหนึ่งเป็นหกคนนะครับเนาะ ก็ขอให้กรรมการให้คะแนนเป็นที่สิ้นสุดนะครับเนาะเป็นรวมมาละ ครับอาจารย์วิทยายังอยู่ต่อนะครับ ต่อไปครับรางวัลชมเชยนะครับรางวัลที่สองนะครับ ได้แก่กลุ่มที่ กลุ่มที่สี่ อ่ากลุ่มที่สี่ปีหน้าว่ากันไหมเนี่ย ปีนี้ เปิดบอกว่าอันนี้ผมมีเวลาเตรียมตัวเลยของงานอ้าวผู้รับรางวัลฟังไปเดี๋ยวมายืนข้างๆนี่ก่อน โอ้ อันลูกศิษย์ทางเซ็ตไปเทศบาลนะครับเลิกที่จะทำลอกผมอยากเอาหูฟังให้อันหนึ่ง มายืนนี่ก่อน ที่ห้ามรางวัลมายืนนี่ก่อนครับเดี๋ยวไทยโมโมครับมาเจอกันนี่ครับอ่ากลุ่มที่สามเจอกันครับ อ่าต่อไปครับรางวัลที่สามกันเนาะ รางวัลที่สามได้แก่ กลุ่มที่ห้า ครับ ผู้มอบรางวัลเชิญท่านพลเอกลือยอดครับ เดี๋ยวผมประกาศที่ก่อนเลยที่ชมเชย กลุ่มที่กลุ่มที่สามนะครับ ชมเชยที่สองครับผมอาจจะประกาศที่กลุ่มชมเชยที่สองเป็นกลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มสี่และสองเป็นกลุ่มกัน สลับกัน ตะลึงอยู่ อ่ะชมเชยที่สองเขียนกลุ่มที่หนึ่งมาครับเอาลูกสี่หักเข้าไปก่อน ท่านเราได้ชมเชยแล้วท่านได้รางวัลหนึ่ง ประกาศกลุ่มที่ อาจารย์วิทยาไปมอบไป ชมเชยไปมอบให้เอา ประกาศที่สอง เดี๋ยวลงพื้นที่เราไป ชมเชยนะครับมีกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่หนึ่งครับ ตื่นเต้นน้อย ที่สามเป็นกลุ่มที่ห้านะครับเออ
โอ้ยของรางวัลหล่น
อ่าเดี๋ยวตัวแทนกลุ่มที่ห้ามาครับรางวัลที่สามครับ
ไอ้อย่างสองหมื่นเลยกะ
อาจารย์วิทยาเชิญครับ
เรียนของเขาได้ที่สาม
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
บอกได้ที่สอง
เอาลูกพวกเดียวมอบรางวัลที่สามครับกลุ่มที่ห้า อ่าเซ็นเรายืนข้างๆเราไทยหกหมู่กับครับหนึ่ง
อันนี้หมอบรางวัลนะครับประกวดกระทง นะครับกระทง
ครับขอบคุณ
ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับ
หลวงพ่อเกศประโยชน์ครับ ต่อไปครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศหรือรางวัลที่สองได้แก่กลุ่มที่ กลุ่มที่สี่ เชิญพ่ออินหัวต่างไกลเป็นผู้มอบครับ ประกาศพิษเย่เลย อันนี้ขนาดไม่ได้เตรียมตัวนะยังงามแบบนี้นะครับเนาะ เตรียมตัวครับที่ ครับขอบคุณปอยปอยครับต่อไปครับเรียนเชิญอาจารย์สุรุตวนาพรครับ พิษคิวไปหน่อย นะครับต่อไปครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับก็ ในการประกวดกระทงนะครับของโรงเรียนสุขยุนะครับในปีนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งได้แก่กลุ่มที่ กลุ่มที่สอง เอามาฟอดมาแห่มา มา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 รับรางวัล เอามาแห่มาแห่มา เออมามามา อ่าเพลงของนี้เฮียนิดมา เพลงกำลังเปิดอยู่อ่ะ ชัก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 เออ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 ชักชักชัก ชักชักชัก เออ โอเคครับผมอ่าทำทำเสียงเลย อาจารย์สุรสบอก
อันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลทำกระทงนะครับปีนี้
อ๋อหัวหน้าวัฒนธรรมมาปนานอำนวย นะครับ ตอนนี้ก็เตี้ยงให้ไป พบรอยเวรของภาคคำนะครับเนาะไปว่าเรื่องคดีความกรรมนะครับ ในช่วงบ่ายอาจารย์สุรุจะ
ได้ผัก ตกนะครับ หลังอันประกวดกระทงนะครับของแห่กระทงวันนี้
มีเรื่องจะมาแจ้งนะครับเนาะ นะครับ วันนี้เรา เอาคุณทุกท่านที่ร่วมไปกันครับ
นะครับ
กิจกรรมต่อไป
ว่าแจ้งกัน
ก็เป็นหน้าที่ของกลุ่มซีเนาะวันนี้จะทำกิจกรรมอยู่ที่เมือง
คลิปหน้านะครับ งานของดีเจคัมแลนด์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
นะครับกลุ่มซี
ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตลอดชีพตำบลบ้านครับ
แล้วก็แสดงบนเวทีเลยเนอะกลุ่มซีนะ
ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หมดตอนนี้เขายังพบว่า
อันอย่างน่ะจ้ำกันนะ ครับอย่างได้ที่ปลูกครับอย่าง เออเก็บโต๊ะบนได้ภาพเก็บโต๊ะนะครับครับอันของกลุ่มกลุ่มนักเรียนนะครับกินข้าวกัน
เราขอแก้ไข ข้อมูลนะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งการสอนของ
มองไม่เนื้อหออย่างมองให้หออย่าง
อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราช้ภัฏเชียงราย
แกงผักกาดแหละโอ กินข้าวสวยด้วยกะ
นะครับเป็นจะมาสอนผู้สูงอายุในเรื่องของ
อ๋อ
แจ้งมาเรียบร้อยแล้ว
มะเกียโอ้อันนี้หัวปลา
เขียนจองไว้ครับ เขียนจองไว้
เอาโลเอาโลกับข้าวลำๆนั่นครับวันนี้นะเปิ้นฮอลูกบ้านมากันนะครับ
วันที่หนึ่ง วันศุกร์ที่หนึ่ง
ของผู้สูงอายุครับกำลังกินข้าวกินน้ำกินตากันอยู่อันใดได้ที่หนึ่งก็ไหมอันอันใดอันนี้เนาะเออเป็นแปลงงามได้ที่หนึ่งตัวขอบคุณนะแม่เด้อโตดีใจตัวนะ โอ้หอยนี่ลูกไหนมาเนี่ย ทะเลแหละโอ้นี่แต่ละกลุ่มนะครับเอาเข้ามากินด้วยกันมันม่วนมันล้ำนะนะแม่เนาะ ครับขอบคุณครับ